สวัสดีครับ รัฐบาลชุดใหม่ อย่าได้หลง อย่าได้เป็นร่างทรงอย่างหวั่นไหว นโยบายที่มุ่งหวัง ให้ตั้งใจ ต้องดั้งด้นฝ่าไปไม่พรั่นพรึง รัฐบาลเพิ่งเริ่มงานสร้างฐานใหม่ ฐานเก่าดีก็เอาไว้ใช้พิงพึ่ง ทำทุกอย่างกว้างไกลไม่หย่อนตึง ทุกๆช่องต้องคำนึงถึงผลพวง ต้นจะร้ายไปต้องดีและมีผล แม้ต้องฝ่าอย่างสุดทน และหนักหน่วง เมื่ออาสามาสานต่ออย่ารอทวง เร่งลงมือทำให้ล่วงแม้สุดทน จำได้ว่าหลักประชาธิปไตย คือสิทธิความเป็นไทยทุกแห่งหน สิทธิแห่งคุณค่าความเป็นคน ทั้งส่วนรวมส่วนตนมีเท่ากัน สองหน้าที่ต่อชาติศาสน์กษัตริย์ ประชาชนไม่ขัดข้องและแข็งขัน ต่อตนเองชุมชนคนใกล้กัน ทุกหน้าที่มีสร้างสรรค์ นั้นพึงมี ส่วนที่สามเสรีภาพ ทั้งราบตั้ง คือเสรีที่แผ่ผางอย่างเต็มที่ ทั้งสามส่วนคือหัวใจขอให้มี ประชาชาติสวัสดีศรีสุขใจ การตีความต้องใส่ใจในตระหนัก ถึงศรัทธาความรักและเสื่อมใส ให้มีชาติศาสน์กษัตริย์อยู่ในใจ อย่าตีความเอาตามใจมันไม่งาม ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญจะมีประโยชน์อะไรถ้าคุณมีเงินมหาศาล แต่ไม่มีสังขารจะใช้เงิน ทรัพย์ที่มีค่าที่สุดคือ สุขภาพที่แข็งแรงนะครับ